สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญมีนา 63 นะครับ โจทย์กำหนดให้ px เท่ากับ x กำลัง 4 บวก ax กำลัง 3 บวก bx กำลัง 2 บวก cx ลบ 5 เมื่อ a b และ c เป็นจำนวนเต็ม ถ้าสมการ px เท่ากับ 0 มีคำตอบเป็นจำนวนตรรกยะอย่างน้อย 1 ตัว และมี1บวก 2i เป็นคำตอบของสมการแล้ว p2 มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ คือต้องบอกว่าข้อนี้นะครับมันเหมือนกับข้อสอบปี 62 นะครับที่บอกว่ามีคำตอบเป็นจำนวนตรรกยะอย่างน้อย 1 ตัวเพียงว่ามันคุ้นๆกับข้อสอบปี 62 อยู่นะครับลองกลับไปศึกษาเพิ่มเติมนะทีนี้ตัวนี้พี่แบงค์เห็นบอกว่ามันมีจำนวนเชิงซ้อนด้วยมี1บวก 2i เป็นคำตอบ แล้วพี่แบงค์ก็เห็นตัวนี้สัมประสิทธิ์ทุกตัวนะครับเห็นว่ามันเป็นจำนวนเต็มหมดเลย ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้เลยว่าพี่แบงค์จะเล่นทฤษฎีอะไรนะครับจำได้ไหมว่าจะต้องคุยถึงทฤษฎีอะไร ถ้าสัมประสิทธิ์ทุกตัวนะครับสัมประสิทธิ์ทุกตัว นะครับเป็นสมาชิกของจำนวนจริงและ a บวก bi เป็นคำตอบนะครับ ถ้าเรารู้แบบนี้ปั๊บเราสามารถสรุปได้เลยว่า a ลบ bi ก็จะเป็นคำตอบด้วยนะครับ โอเคทฤษฎีนี้ส่วนมากคนไม่ชอบท่องตัวคำว่าสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงเพียงอยากให้ท่องไว้ด้วยนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือถ้าสัมประสิทธิ์ทุกตัวเป็นจำนวนตรรกยะนะครับ และ a บวก root b เป็นคำตอบ นะครับเหมือนเมื่อกี้เลยคือเราบอกได้ว่าเพราะฉะนั้น เขียนดีๆนิดหนึ่งเป็นคำตอบ เราก็จะบอกได้ว่า a ลบ root b ก็จะเป็นคำตอบด้วยนะครับ โอเคปะ ทีนี้ถัดมาตอนนี้เนี่ยเรารู้ว่า1บวก 2i นะครับแล้วก็สัมประสิทธิ์ทุกตัวเนี่ยเป็นจำนวนเต็มหมดเลยเพียงก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้น1ลบ 2i ก็เป็นคำตอบ โอเค คราวนี้พี่แบงค์จะใช้เรื่องของการสร้างสมการย้อนกลับนะครับ ก็คือเรารู้คำตอบแล้วว่ามันเป็น1บวก 2i เพียงก็เลยรู้ว่า1บวก 2i ต้องเกิดจากวงเล็บที่มันเป็น x ลบ1ลบ 2i กับอีกอันนึงก็คือต้องเกิดจาก x ลบ1บวก 2i แน่นอน นะครับ ทีนี้เนื่องจากตัวนี้มันมี สมการเป็นดีกรี4แปลว่าในความเป็นจริงตอนนี้เราเพิ่งได้สมการดีกรี2นะครับถ้าคูณกันออกมาแปลว่ามันควรจะมีอีก2วงเล็บแหละ ซึ่ง2วงเล็บเวลาคูณกันออกมามันก็ได้สมการกำลัง2เพราะฉะนั้นพี่แบงค์ขอเขียนในมุมของเป็น x กำลัง2บวก mx แล้วก็บวก n อย่างนี้ทิ้งไว้ก่อน <coughs> นะครับ ทีนี้ปกติมันจะต้องมีสัมประสิทธิ์ด้วยแต่ข้อนี้เรารู้ว่าสัมประสิทธิ์ตัวหน้าสุดตอนนี้มันเป็น1แน่นอนเพราะฉะนั้นตัวนี้พี่แบงค์เลยไม่เขียน โอเคปะทุกตำแหน่งมีเหตุผลนะครับ คราวนี้พี่แบงค์จะคูณ2วงเล็บนี้ออกมาก่อนโดยการที่จะแบ่งตัวมองให้มันเป็นผลต่างกำลังสองนะครับอย่าคูณ9พจน์นะ คูณ9พจน์ก็หมายความว่าคูณโยงให้ครบอย่างเงี้ยไม่เอานะครับพยายามใช้ผลต่างกำลังสอง ก็เลยกลายเป็น x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองลบกับ 2i ทั้งหมดกำลังสอง นะครับ ตัวนี้คูณออกมาก็คือ x กำลังสองลบ 2x บวก1แล้วก็ตัวนี้ออกมานะครับกลายเป็นลบ 4i ลบ4ขอโทษครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเราคิดเลขออกมามันก็คือ x กำลังสองลบ 2x แล้วก็บวก5นะครับ คราวนี้ตัวนี้เราก็มีวงเล็บข้างหลังตามลงมาเรื่อยๆนะครับตามลงมาเรื่อยๆ โอเคทีนี้ถ้าหากว่าพี่แบงค์เอา2วงเล็บนี้คูณกัน แล้ว เราจะรู้ว่าถ้าเราเทียบตัวนะครับ ตัวหน้าสุดเนี่ยคูณกันมันได้ x กำลัง4ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเอง ทีนี้ตัวกลางๆเนี่ยพี่แบงค์ไม่รู้จะเทียบอะไร เพราะว่าเวลาเทียบออกมามันก็ยังมี a มี b มี c แล้วก็มี m มี n อยู่ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวหลังสุดครับเวลาคูณออกมาแล้วมันจะเอามาเทียบกับลบ5ได้ ดังนั้นตัวเนี้ยพี่แบงค์เอาตัวหลังสุดคูณกันออกมาก็คือได้ 5n ตัวตรงกลางพี่แบงค์ยังไม่สนใจนะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่แบงค์เทียบตัวออกมาพี่แบงค์จะเห็นว่า ตอนนี้นะครับ 5n มีค่าเท่ากับลบ5แปลว่า n มีค่าเท่ากับลบ1แน่ๆนะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยพี่แบงค์เลยรู้ได้ว่า px นะครับมีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบ 2x บวก5แล้วก็ x กำลังสองบวก mx แล้วก็ลบ1แน่นอน คราวนี้พี่แบงค์มาดูประโยคนี้นะครับเขาบอกว่า px มีคำตอบเป็นจำนวนตรรกยะอย่างน้อย1ตัวพอบอกว่ามีจำนวนตรรกยะอย่างน้อย1ตัวนะครับ แบงค์ก็เลยรู้ว่าวงเล็บนี้เนี่ยมันเป็น1บวก 2i กับ1ลบ 2i แน่ๆจากที่เมื่อกี้เราสร้าง2ตัวนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นวงเล็บนี้คงจะไม่ใช่ตัวที่เกิดจำนวนตรรกยะแน่นอนแล้ว วงเล็บที่จะทำให้เกิดจำนวนตรรกยะก็จะเป็นวงเล็บนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยพี่แบงก์ก็เลยมาคุยต่อว่าในทฤษฎีของหารสังเคราะห์ครับเวลาที่เราทำตัวนี้มันคือ 1m แล้วก็ลบ1นะครับเราบอกว่า อย่างน้อยนะครับถ้าจะมีคำตอบเป็นจำนวนตรรกยะมันจะต้องมีตัว test ก็คือตัวที่หารตัวนี้ลงตัว เราสามารถบอกว่ามันอาจจะมี เลข1นะครับตัวที่หารตัวข้างหลังลงตัวเนี่ยครับมันก็มีเลข1กับเลขลบ1เท่านั้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่แบงค์ก็บอกว่าตัวประกอบของลบ1ก็คือ1หรือลบ1พี่แบงค์ก็เลยลอง test อย่างนี้ว่าถ้าเอาเลข1เข้ามาลองหารสังเคราะห์ดู เอา1คูณลงมาแล้วก็วางตัวนี้ก็ได้ m บวก1เอา1คูณตัวนี้ลงมาก็กลายเป็น m บวก1แบบนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็ออกมาได้ m ซึ่งถ้าหากว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะต้องเท่ากับ0นะครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้าหากว่าพี่แบงค์สมมุติฐานของพี่แบงค์คือว่ามันมีคำตอบ1ตัวที่เป็นตรรกยะก็คือเลข1เนี่ย m ต้องได้0แน่ๆนะครับกับอีกแบบหนึ่งคือตอนนี้เรายังเหลืออีกกรณีหนึ่งให้ test ใช่ไหมคือถ้ามันเป็นลบ1ผลปรากฏว่าตัวนี้คือ1 m แล้วก็ลบ1เอา1คูณ นะครับเอา1ดึงลงมาเอาลบ1ขึ้นมาตัวนี้กลายเป็น m ลบ1แล้วก็เอาลบ1คูณกระจายออกมานะครับกลายเป็นลบ m บวก1 2บรรทัดนี้บวกกันก็ได้ m ออกมาเหมือนเดิมเลยครับตัวสุดท้ายเนี่ยการที่ลบ1มันจะหารลงตัวได้หารสังเคราะห์ตัวนี้ m ก็ต้องเป็น0เกิดอะไรขึ้นครับคือแปลว่าไม่ว่าเราจะใช้ลบ1หรือใช้1ก็ตามในการเทส ผลลัพธ์ออกมาก็คือได้ข้อสรุปว่า m ต้องเป็น0เหมือนกันทั้งคู่ ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์ เลยสามารถสรุปได้แน่นอนครับว่า m ตัวนี้เป็น0แน่นอน นะครับ อย่าลืมนะครับทฤษฎีของจำนวนตรรกยะจำได้ไหมเอ่ยว่าตัวเทสที่เราจะเช็คเนี่ย นะครับอันนี้เดี๋ยวพี่แบงค์เขียนให้นิดนึง ax กำลัง n บวกไปเรื่อยๆจนถึงกระทั่งตัวสุดท้าย เท่ากับ0ตัวเทสที่เราจะใช้ก็คือต้องเป็นตัวประกอบของตัว b ส่วนด้วยตัวประกอบของตัว a แล้วก็มีติดบวกลบ ถ้าเราหาตัวนี้นะครับนั่นหมายความว่าเรากำลังเช็คพวกจำนวนตรรกยะอยู่เพราะจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่เขียนอยู่ในรูปเศษส่วน นะครับดังนั้นตอนที่พี่แบงค์กำลังเช็คตัวนี้เนี่ยเนื่องจากสัมประสิทธิ์ข้างหน้านี้คือ1สัมประสิทธิ์ตัวสุดท้ายตัวนี้ก็คือลบ1แปลว่าตัวประกอบของมันก็คือหาตัวประกอบของลบ1เฉยๆนะครับดังนั้นตอนนี้นะพี่แบงค์ก็เลยสามารถสรุปข้อนี้ได้ว่า px มีค่าเท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x บวก5แล้ว m เป็น0ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนเห็นไหมครับ เห็นไหมว่าพอตัวนี้ออกมาพี่แบงค์ก็แยกตัวประกอบตัวนี้เป็น x ลบ1 x บวก1แล้วก็ได้คำตอบออกมาเป็น1กับลบ1ตามที่เราสมมุติฐานไว้ นะครับ คราวนี้ โจทย์ถามหาอะไรครับ โจทย์ถามหา p 2เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าถามหา p 2พี่แบงก์ก็บอกว่า p 2มีค่าเท่ากับ2กำลัง2ลบกับ2คูณ2บวกด้วย5แล้วตัวนี้ก็คือ2กำลัง2แล้วก็ลบด้วย1ดังนั้นตัวนี้4ลบ4หายไปกลายเป็น5ตัวนี้กลายเป็น4ลบ1ได้3ผลลัพธ์ออกมาข้อนี้จึงตอบ15นะครับ อ่ะมาลองดูตอบช้อย5นั่นเองนะครับก็ข้อนี้นะเพียงมองว่าในเรื่องของตอนช่วงทำตรงนี้พวกเราน่าจะคุ้นเคยอยู่ แต่พอตอนที่มันเป็นจำนวนตรรกยะอย่างเงี้ย หลายคนลืมทฤษฎีของจำนวนของการหารสังเคราะห์ไปว่าเวลาที่เช็คเนี่ยคือเรากำลังเช็คจำนวนตรรกยะอยู่ แล้วเขาบอกว่ามีจำนวนตรรกยะได้อย่างน้อย1ตัวก็เลยสมมุติมาสัก1ตัว ปรากฏว่าทั้ง2ตัวมันได้ค่า m เท่ากับ0เหมือนกัน นะครับก็เลยสามารถสรุปคำตอบได้แบบนี้ โอเคลองศึกษาเพิ่มเติมนะข้อสอบปี62ก็มีออกคำว่าจำนวนตรรกยะอย่างน้อย1ตัวแบบนี้เหมือนกันคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ